สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมายค่ะในช่อง Elmo พาติ่งค่ะ ก็วันนี้ไม่ได้มา unbox หรือทำอะไรนะคะ ก็ เผอิญวันนี้มายเพิ่งรู้ว่าวันนี้เขาลงไอ้ที่เป็นตัว character ที่เป็น ไอเต็น AR เขาเรียก AR ปะที่เป็นแบบตัว character ที่ของศิลปินของ Stray Kids ที่เขาออกแบบกัน8ตัว วันนี้เขาเพิ่งปล่อยแบบ MV ตัวเต็มที่เป็นของ God Menu นะคะ ซึ่งตอนแรกมายก็แบบเมื่อวานก็เอะใจว่าเอ๊ะ มันลงเรื่องอะไรวะ แบบลงวันพุธอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือวันพุธนะคะ วันพุธที่10วันที่3วันพุธที่3ก็มาก็แบบไม่ตามเลย เพราะว่า ด้วยที่ว่าแบบงานมันเยอะมาก ตอนเนี้ยช่วงที่มหาลัยแบบงานมันเยอะโปรเจกต์นู่นนี่นั่นมันเยอะไปหมดเลย แล้วแบบ มารู้ตอนที่เขาแบบลงขายไอ้โมเดลสติกเกอร์นี่แหละ มาที่แบบ ซื้อเสื้อฮูดไป แบบ oh my god หมุนตังค์ไม่ทัน คือแบบโมเดลมันน่ารักมากเลยอยากได้ แต่ว่าแบบ ไม่รู้ราคาไทยตอนนี้มันกี่บาทอะแต่ว่าคาดการณ์นะน่าจะแบบ เกือบพันแบบหลายพัน น่าจะหลายพันอยู่อะ ต่อตัวหนึ่งก็แบบเกือบพันแล้วแบบ oh my god เดี๋ยวมาจะมา react กันดูว่า มันจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูด้วยว่ามันเหมือนขนาดไหนนะ ความแบบเปรียบเทียบความแตกต่างอะไรเงี้ยของตัว MV จริงกับตัวที่เป็น character นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า กดไปครับ เออใช่ไม่พูดผิดเป็นของ Backdoor นะคะ ไม่ใช่ God Menu โอ้น้องอิน เอ้ยฟิลิกอันนี้ฟิลิก โอ้ยอันนี้ที่เป็นไอ้นั่นนี่หว่าที่เป็นไอตัว teaser ของตอนตั้งแต่ตอนนู้นเลยอะ ก็ God Menu ถูกแล้วเออใช่ถูกแล้ว God Menu งงเลยตัวเองว่า โอ้ชางมินเอ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะมันดุกติกตุกติกอ่ะโอ้ โอ้น่ารักอ่ะ ลีโน่ชางบิน อันนี้ Backdoor แล้ว โอ้ยน่ารัก เนี่ยขายของแล้ว เนี่ยมันขายของ เนี่ยขายของอ่ะเมื่อกี้ ก็แบบเป็น MV ตัวประมาณ10ไม่ถึง10สิประมาณ1นาทีกว่าๆก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเหมือนกับอะไรมั่งนะ อันนี้คือหน้าอันเนี้ยถ้าเกิดไอฉากแรกมาเลยนะในช่วงแบบ วินาทีที่แบบแรกๆเลยอ่ะมันจะปีถ้าเกิดคนสังเกตดีๆอ่ะไอตรงมุม ไอมุมที่เป็นแบบด้านซ้ายอ่ะจะเป็นตัว character ซึ่งน่าจะเป็นที่เขาพูดคิดกันนะน่าจะเป็นลายเส้นของศิลปินที่แบบ วาดขึ้นกันเองอ่ะแบบ ออกแบบแล้วให้ทางทีมหนึ่งอ่ะไปโมกันเองว่าแบบให้มันแบบให้มันดูน่ารักขึ้นตามจากลายเส้นแต่ละคนนะนี่แบบว่าของชบิน ไม่วาดตัวให้ก็ไม่วาดตัวก็พอนะไม่พอนะวาดให้แต่หัวด้วยนะคือคนอื่นเขาจะมีตัวมีนู่นมีนี่ชบินมีแต่หัว อะไรคือวาดหัวให้ทีมหนึ่งให้ทีมหนึ่งไปโมตัวเอาอย่างนี้เหรอได้เหรอวะ แต่แบบน่ารักนะ แล้วก็มีใช่จะมีไม่ใช่ชบินคนเดียวที่ว่าจะมี ใครนะซึงมินปะที่เป็นน้องหมาน่าจะมีซึงมินด้วย2คน ให้ทีมหนึ่งไปโมกันเอง แบบน่ารักดีอะชอบ มีฉากที่มันเป็นในครัวนะ คือชุดจะเป็นชุดจริงจากที่แบบที่ ในหน้าถ่ายเคยใส่ใน MV แล้วก็หน้าคือ stage พวก stage พวกเนี้ย พวกชุดนะถ้าเกิดสังเกตดูอะ ไอช่วงวินาทีเท่าไหร่นะช่วงประมาณแบบ10เริ่ม10กว่าเริ่มประมาณเริ่มที่10กว่าเงี้ยจะเห็นประตูที่เป็นประตูลอยๆเห็นปะจะเป็นตัวเหมือน teaser อะแม้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเขามาก็เรียกไม่ถูกแบบยังไม่ค่อยรู้ศัพท์เท่าไหร่อะ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นประตูที่แบบที่มันที่มาพวกนางทำอาหารกันเพื่อโปรโมทไอตอน God Menu ใหม่ๆก่อนตัว MV จริงๆจะออกอ่ะ อาจจะเป็นประตูนั้นจะมีฉากใน God Menu ที่เป็นห้องครัว ซึ่งถ้าเกิดดูโดยรวมคือค่อนข้างแบบเก็บรายละเอียดดีมากทีมหนึ่งคือเก็บรายละเอียดแบบเยอะมาก เก็บแบบค่อนข้างเยอะอะ แบบเอ้ยโอเคอะแบบ ทีมหนึ่งนางเก็บงานดีอะ แล้วก็ได้มีแบบขายของแบบท้ายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ย ที่คนเห็นที่เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะมันจะเป็นเหมือนแบบถ้าขายของจะเป็นสติกเกอร์กับ figure ซึ่งจะมีทั้งหมด8ตัวละคร8ตัว character ของศิลปินแต่ละคนเลย ก็มีบังชานลีโน่ ชางบินแล้วก็ทยอนจินน้องฮัน น้องฟิลิปลูกแม่ คนสวยแล้วก็ซึงมินแล้วก็น้องอินนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบ character ที่แต่ละคนวาดเลยก็บังชานจะเป็นสุนัขไม่ใช่สุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกคือน้องอินจะเป็นหมาป่านะคะแล้วก็จะมีลีโน่เป็นกระต่ายขาวแล้วก็ ชางบินจะเป็น character ที่น่าแปลกที่สุดเพราะว่าเป็นสองตัวแบบตัวละครมันรวมกันก็คือเป็นหมูกระต่าย ก็ฮยอนจินจะเป็นเจ้าตัวนาคป้าตัวนาคสีขาว แล้วก็น้องฮันจะเป็นกระรอกฟิลิปจะเป็นลูกเจี๊ยบหรือลูกเป็ดนี่แหละ แล้วก็น้องไม่ใช่น้องสิซึงมิน ซึงมินจะเป็นน้องหมาน้องหมาน่ารักน่ารักแล้วก็น้องอินน้องอินจะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะแล้วก็ต้องเดี๋ยวเราดูราคากันอีกทีนึงว่าราคาแบบรวมภาษีมาแปลไทยหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะกี่บาทนะ เพราะว่าราคายังไม่ออกแน่ชัดนะถ้าไม่จำไม่ผิดนะเหมือนราคาแบบ ราคาไทยมายังไม่เห็นนะ แต่เหมือนเห็นแบบแว่วๆมาจะประมาณ700กว่าๆมั้ง สำหรับตัวไอ้ character นี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ react เนอะก็เป็น react สั้นๆ แบบไม่เยอะมากแล้วก็มาแบบ มาวิเคราะห์แบบจับสังเกตว่าแบบฉากนี้มันแบบเหมือนตรงไหนตรงไหนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ